หลังจากที่เราใส่ถ่านเข้าไปนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ ทีนี้ทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นี่นะครับ กดปุ่มสีแดงเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ทีนี้มันก็จะมาขึ้นนะครับ 00% นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าน้ำมันเบรกของรถเราอยู่ ที่เบอร์อะไรนะครับ มาตรฐานน้ำมันเบรกนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น DOT 3 นะครับ DOT 4 แล้วก็ DOT 5 นะครับ นี่นะครับ อย่างของรถผมนะครับ อย่างของรถผมนะครับ อยู่หน้าที่ เปิดจุกนะครับ ในนี้เขาจะบอกว่า DOT 4 นะครับ แสดงว่าผมต้องตั้งค่าไปที่ DOT 4 นะครับ เพื่อให้ได้ ค่าประสิทธิภาพในการวัด นี่นะครับ ผมก็จะตั้งมา แต่รถผมนะครับ น้ำมันเบรกแห้งหน่อยนะครับ ผมจำเป็นต้องใช้สลิงนะครับ ดูดน้ำมันเบรก ขึ้นมาเช็คนะครับว่าประสิทธิภาพ อยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูดน้ำมันเบรกขึ้นมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยค่าไฟ
ต้องอันนั้นหนิงปิดประตูก่อนเลย
เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยค่าไฟจะเยอะ ต้องดูด้วยเด้อ
มาแล้วครับ นี่คือน้ำมันเบรกของผมนะครับจำเป็นต้อง ทำการ ดูดออกมาแล้วก็มาเช็คค่านะครับว่าค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือว่าเกณฑ์ไหนนะครับ ก็ทำการเปิดจุกของโป๊กนะครับ ก็นะครับเรามาเช็คกันนะครับว่า ค่าอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ ของผมจะเป็น DOT 4 นะครับนะครับจิ้มลงไปที่น้ำมันเบรกนะครับ ดูนะครับค่าน้ำมันเบรกของผมนะครับ ตอนนี้ ถ้าขึ้นสีเขียวนะครับถือว่าน้ำมันเบรกประสิทธิภาพดีนะครับใช้งานต่อไปได้เลยแต่ถ้าขึ้นสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็น 2.8% นะครับสามารถใช้งานต่อได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเลยนะครับกระพริบแดงเลยร้องตี๊ดๆเลยนะครับถือว่า ทำการเปลี่ยนให้เร็วที่สุดนะครับ นี่เป็นเครื่องมือ วัด ค่าน้ำมันเบรกนะครับของรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราทำการเทสอีกรอบนะครับ ทำความสะอาดสายโป๊กนะครับแล้วก็ เลือกไปที่ TOTC นะครับให้ตรงกับสเปคน้ำมันรถของเรานะครับน้ำมันเบรกของรถของเรานะครับแล้วก็ทิ่มลงไปนะครับ นี่นะครับโอ้ถ้าแดงแบบนี้นะครับคือสามารถ นะครับพอเขาเช็คค่าดิจิตอลได้มาก็อยู่ประมาณนี้ครับ 2.9 นะครับ ถ้าเลย 3 ขึ้นไปนะครับสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าขึ้น สีเหลืองแบบนี้นะครับ 2.8 ก็ใช้งานต่อไปได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอีกเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เริ่ม จะไปทาง ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ พี่ๆสนใจครับเครื่องมือวัด ประสิทธิภาพน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับของ HABOTEST นะครับ ใช้งานดีนะครับ กับทำความสะอาดหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนี้นะครับเป็นปากกา ทดสอบประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกนะครับ HABOTEST นะครับ HT662 นะครับบอกได้เลยว่า ดีแน่นอนนะครับคุ้มวัสดุดีนะครับราคาไม่แพงนะครับ ฝากพี่ๆ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับขอบคุณครับ